สวัสดีค่ะทุกคน มาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีเป็นเพื่อนกันนะคะ มาดูว่าข้อความจากไพ่ที่จะสื่อถึงคุณในคลิปนี้คืออะไรนะคะ Great Teacher Mirror Guardian Peacekeeper นะคะ พลังงานข้อความตัวนี้นะคะ ที่สื่อถึงว่ามันเหมือนกับว่าทุกอย่างอะเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ มองว่าพลังงานตัวนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันทำให้คุณถึงจุดจุดหนึ่งอะเป็นพลังงานของการตระหนักแหละ สื่อถึงการปล่อยวาง การปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากสิ่งที่คุณน่ะอาจจะเคยอยู่ในสภาวะที่ใช้ความอดทนหรืออยู่ในพันธนาการบางอย่างในอดีตนะคะ แต่ในวันนี้เป็นพลังงานข้อความไพ่ที่บอกคุณว่าคุณได้อิสระจากอดีตแล้วนะ คุณปล่อยตัวเองจากพันธนาการในอดีตแล้วนะคะ ซึ่งมันก็สื่อเหมือนว่าสิ่งที่คุณปล่อยไปอ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเคยทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้ชีวิตคุณจมอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น ทำให้ชีวิตคุณรู้สึกเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอยู่ด้วยความทุกข์ใจทุกข์กายก็ว่าได้นะคะ พลังงานของ Mirror Guardian เนี่ยมันสื่อถึงว่าในวันนี้นะคะ มองว่าคุณแกร่งขึ้นนะวันที่คุณนะเหมือนกับมองย้อนกลับไปในอดีต วันนี้คุณส่องกระจกมองตัวเอง คุณเห็นรอยยิ้มเล็กๆ แล้วคุณมองย้อนกลับไปในอดีตวันนั้น ฉันแทบจะไม่มีรอยยิ้มแบบนี้เลย อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งบางทีอ่ะมันทำให้คุณได้รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นหรือใช้เวลาแค่วันสองวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความอดทนในการที่จะบอกกับตัวเองว่าให้ปล่อยสิ่งที่มันเป็นพันธนาการชีวิตของคุณ ที่มันทำให้คุณทุกข์อ่ะให้ปล่อยไปได้ละ ซึ่งแน่นอนในวันสองวันคุณไม่สามารถที่จะปล่อยมันได้ คุณก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันถึงทำให้คุณรู้ว่าบางครั้งที่คุณอาจจะเคยได้ยินบ่อยครั้งว่าปล่อยวางปล่อยเขา อย่าไปยึดติด อย่าไปยื้อเขา เมื่อเขาไม่รักก็ปล่อย เมื่อเขาไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขก็ปล่อย คำคำนี้นะคะ อาจจะพูดได้ง่าย แต่สุดท้ายมันก็ทำให้คุณรู้ว่าคุณก็อยากจะทำ แต่มันก็ต้องใช้เวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่คุณตัดสินใจ ในการที่จะปล่อยเขาคนนี้ออกไปจากชีวิต ตัดสินใจในการที่จะคืนความเป็นอิสระให้กับตัวเอง หรือแม้กระทั่งในวันที่คุณสามารถมีรอยยิ้มบนใบหน้า คุณก็ใช้เวลาเหมือนกันในการที่จะได้เห็นผลสิ่งสิ่งนั้น Take time to reflect นะคะ สุดท้ายสิ่งที่คุณได้รู้ก็คือนะคะ ความที่เป็นผู้ที่แบบเหมือนแบบอยู่กับตัวเองอะนะคะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร โฟกัสที่ชีวิตของตัวคุณเองแหละนะคะ Let's go of the need to be right นะคะ ก็คือคุณน่ะปล่อยให้ตัวเองได้เลือกในสิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมและมอบความสุขให้กับชีวิตคุณน่ะ และมันก็คือสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งคุณน่ะจะไม่ลังเลในการที่จะเลือกสิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ เพราะประสบการณ์มันสอนคุณว่า คุณเคยเสียเวลานะคะ อาจจะหลายปีนะคะ กับการที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนี่ยนะคะ จนวันนี้คุณได้รู้แล้วว่าในวันที่คุณสามารถที่จะปล่อยวางได้จริงๆนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในที่สุดคุณก็ทำมันได้นะคะ ซึ่งพลังงานนี้ถ้ามองย้อนกลับไปในอีกลักษณะหนึ่งนะคะ เป็นข้อความที่บอกว่าสิ่งที่มันเกิดจากการที่คุณปล่อยวางเนี่ยนะคะ มันกำลังจะนำพาเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดเนี้ยมาสู่คุณนะคะ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณคาดการไว้อยู่แล้วแหละ อืม นะคะว่าในอนาคตมันอาจจะต้องเกิดแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ใดๆแล้วนะคะ คุณก็บอกว่าถ้ามันจะเกิดก็คือปล่อยให้มันเกิดไป เพราะถ้ามันเกิดขึ้นนั่นสื่อถึงว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรกับคุณอีกแล้ว ถ้ามองหรือสื่อให้เข้าใจก็คือความสัมพันธ์ในอดีตของคุณ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic แหละนะคะ อาจจะเคยยื้อนะคะ ยื้อเขาไว้เพราะคิดว่าเขาจะกลับใจหรือกลับมารักคุณเช่นเดิมนะคะ แต่แล้วแล้วมันก็เกินที่จะเยียวยาแล้วอะ อืมนะคะ เขาไม่เหมือนเดิม เขาเป็นคนที่ทำให้คุณน่ะเกิดสภาวะที่หมดความอดทนในการที่จะยื้อจนเลือกที่จะปล่อยเขาไปนะ ถ้ามองถึงคนในความสัมพันธ์น่ะ มันเหมือนกับเป็นวันที่คุณหมดใจ เป็นวันที่คุณเหนื่อยใจ แล้วคุณพร้อมที่จะปล่อยคนคนนี้ไป คุณเอาอิสระของคุณกลับคืนมา แล้วคุณก็คาดว่านะคะ คนคนนี้ถ้าใครได้ไป เขาก็คงทำแบบเดิมกับที่ทำกับคุณแหละ อืม นะคะ อันนี้คือพลังงานที่คุณบอกกับตัวเอง แต่ใดๆแล้วคุณบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในในอนาคต คนคนนี้จะไม่มีผลกระทบกับความรู้สึกกับชีวิตคุณอีกแล้ว เพราะคุณตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้ว อันนี้คือสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูซิพลังงานของคุณนะคะ เจออะไรมาบ้างเอ่ย มาดูพลังงานของคุณเนาะ แล้วก็ขอดูพลังงานของเขาคนที่เป็นแฟนเก่าคุณนั่นแหละ อดีตแฟนนะคะ มาดูสิ อืมนะคะ ขอดูพลังงานคุณก่อน ห้าดาบเห็นไหม คุณดูเครียดมากนะ ช่วงที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะคะ มันก็เป็นพลังงานที่รักแหละนะคะ รักมากด้วยถ้ามองดูนะคะ รักด้วยความที่ไม่ได้มีความสุขเนาะ มันเหมือนเขานำปัญหาต่างๆมาให้คุณน่ะ คุณเครียดนะ บางทีอ่ะ จนในวันหนึ่งที่คุณเหนื่อยเกินพออ่ะ มันถึงจะเป็นวันที่คุณแบบเริ่มที่จะตัดสินใจเห็นไหม พลังงานสองดาบขึ้นมา ก็เหนื่อยนะ แต่ฉันก็ยังรักอยู่ ยังมีความลังเล ยังไม่กล้าที่จะแบบตัดสินใจสักทางหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันมีพลังงานของเนี่ยห้าถ้วยขึ้นมานะคะ คุณก็จะยอมรับความเป็นจริงที่คนคนนี้นะคะ ต้องปล่อยเขาไปออกจากชีวิตคุณละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาไปเพราะอะไรนะคะ ซึ่งถ้าสื่อนะ สามเหรียญขึ้นมา การไปของเขานะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่มองว่าคนคนนี้นะคะ เขาทำให้คุณเสียใจบ่อยครั้งนะ แต่คุณยังเลือกที่จะให้อภัย เพราะมันเหมือนใจหนึ่งคุณก็คิดว่าเขาจะกลับมาเป็นคนเดิมในอดีตนะคะ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็เหนื่อย คุณก็อยากที่จะปล่อยเขาไปแล้ว แต่เหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงคืออะไรนะคะ มันมีในลักษณะที่ คุณอาจจะได้รับข้อความหรือการติดต่อหรือการแสดงตัวของมือที่สามนะคะ เขาอาจจะส่งทักมาบอกคุณว่า แฟนคุณบอกว่าจะเลิกกับคุณหรือเปล่า เพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับเขา หรือบางทีเขาอาจจะแบบ คือวิธีการของบุคคลที่สามอ่ะที่อยากจะได้แฟนคุณไปอ่ะ เขาก็จะทำทุกวิถีทางแหละ เพื่อที่จะให้คุณน่ะตัดใจเลิกกับแฟนคุณจริงๆ อืมนะคะ และเชื่อว่าคุณเลิกนะ อืมนะคะ เพราะพลังงานบางทีอ่ะ ห้าดาบมันอาจจะเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่า คุณรักนะ คุณถึงยอมแบบ เขาเรียกว่าทำงานหาเลี้ยงก็ว่าได้นะ ถ้าสื่อบางทีแฟนคุณอาจจะไม่ช่วยในเรื่องของทำมาหากินน่ะ อืมนะคะ ไม่ช่วยในเรื่องของทำมาหากิน แถมยังมาเอาเงินคุณไปเที่ยวเตร่เสเพ จ่ายเปย์คนโน้นคนนี้อีกนะคะ แต่คุณก็อดทนเพราะรักแหละ สุดท้ายนะคะ พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ยิ่งเขาบอกกับบุคคลที่สามนะว่า จะเลิกกับคุณไปเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้ มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าพอละ อืมนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณก็ทำเต็มที่ละ รักเขาละ ทำหน้าที่ในส่วนของคนรักเต็มที่ละนะคะ ทั้งอดทนทั้งให้อภัยนะคะ นับจากนี้ไปอ่ะ คุณก็ขออิสระ ความ เป็นชีวิตของคุณอ่ะ กลับคืนมา เนี่ยคือสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองนะคะ เชื่อว่าคุณปล่อยไปนะ เพราะพลังงานสามเหรียญสื่ออีกหนึ่งว่า มันเหมือนพอในวันที่คุณตัดสินใจปล่อย เพราะมีพลังงานห้าถ้วยคือความเสียใจนะคะ ซึ่งอาจจะสื่อได้ว่านะคะ คุณยอมให้ แฟนคุณอะนะคะ ไม่ยื้ออีกแล้วอ่ะเขาอยากจะไปก็ไป เออนะคะ อยากจะไปก็ไปไม่ยื้อละ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พอหลังจากที่คุณเลิกกับเขาดูสิ พลังงานสามเหรียญมาจนถึงราชาเหรียญ คุณมีเงินเก็บอ่ะ เออนะคะ มันทำให้คุณได้รู้ว่า คิดว่าได้ความรัก เออนะคะ แต่ไม่ใช่ แต่คุณกำลังแบกภาระอยู่ในจังหวะที่มีเขาอยู่ในชีวิตนั่นเอง แต่ในวันที่เขาออกไปจากชีวิตมันก็เหมือนคุณหมดภาระ เออ คุณทำงานเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ย จนเริ่มมีเงินเก็บเป็นก้อน เป็นราชาเหรียญเลยแหละ อืม นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของแฟนเก่าคุณแล้วกันนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยนะคะ สื่อได้เลยว่าเขาเป็นคนที่แบบมีความลับเยอะนะ อืม นะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่พูดตรงๆนะคะ ยิ่งพลังงานเนี่ยนะคะ มีพลังงานของแปดดาบด้วย นั่นสื่อได้เลยนะว่า คนคนนี้เหมือนเขาติดอยู่ในกามารมณ์ของตัวเอง คือความต้องการทางกามารมณ์ทางตัณหากิเลสตัณหานี่แหละ สิ่งที่เขาซ่อนมันก็คือสิ่งสิ่งนี้นะคะ พลังงานของเจ็ดไม้เท้ากับสี่เหรียญเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปกป้องตัวเขาเองไม่ให้ถูกคุณจับผิดได้ อืมนะคะ ครั้งแรกคุณอาจจะจับผิดได้แล้วเขาก็ยอมรับ แต่ครั้งต่อมาเขาจะทำทุกวิถีทางจะนิ่งจะเงียบแล้วก็มองหาวิธีเนี่ย พลังงานสองไม้เท้าบอกได้เลยว่า มันเหมือนว่าตัวเขาเองอะถ้ามีทางเลือกหรือโอกาสที่มันดีเขาก็พร้อมที่จะไป แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาเลือกทำกับคุณเนาะช่วงที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณก็คือทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่ให้คุณน่ะรู้ในสิ่งที่เขาโกหก ไม่ให้คุณจับผิดได้อะว่าเขาไปทำอะไรผิดเขาไปทำอะไรลับหลังอะไรประมาณนี้ เขาเลือกที่จะเห็นต่อผลประโยชน์ของเขาโดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณ เขาไม่ได้มองเลยว่าคุณคือคนรัก คุณคือคนที่ดูแลเขา คุณคือคนที่จริงใจไม่ เขามองแค่ว่าคุณคือคนที่ให้ผลประโยชน์กับเขา เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ ถ้ามีใครให้ผลประโยชน์เขามากกว่า ทางเลือกเนี่ยเขาไป เพียงแต่ตอนเนี้ยที่เขาอยู่กับคุณน่ะ สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือปกป้องตัวเอง ไม่ให้คุณรู้ว่าเขาปกปิดสิ่งไม่ดีต่างๆ ไว้เพื่อที่จะไม่ให้คุณจับผิดได้ นี่คือพลังงานของอดีตแฟนเก่าคุณนะนะคะ ทีนี้มาดูบุคคลที่เกี่ยวข้องสินะคะ พลังงานของบุคคลที่เกี่ยวข้องมาดูกันเนาะ พลังงานที่ได้นะคะ สามดาบเห็นไหมอืมนะคะ พลังงานสามดาบ พลังงานสิบถ้วย The Chariot Judgment และ อัศวินดาบนะคะ พลังงานสามดาบเนี่ยบอกได้เลยว่าบุคคลที่สามเข้ามาบางทีมันเหมือนกับ มันไม่ใช่เพราะเขารักนะ บางครั้งมันอาจจะเป็นในลักษณะที่เหมือนแบบว่า คือด้วยเขาด้วยความรู้สึกของเขาอ่ะเป็นในสภาวะที่ แฟนคุณไปคบกับเขาแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้เขารู้สึกว่า มันเหมือนกับเขาเป็นเพียงแค่ คนคั่นเวลาของแฟนคุณเท่านั้น แล้วเขาก็อยากที่จะเอาชนะคุณด้วยอืมนะคะ บอกถึงได้เลยว่าเขาอยากที่จะครอบครองอยากที่จะมีตัวตนในความสัมพันธ์กับแฟนคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเลือกทำนะคะ เขาจะเลือกทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้แฟนคุณน่ะ เปิดตัวกับเขาซึ่งเขามองว่าเมื่อถึงวันนั้นน่ะชีวิตเขากับแฟนเก่าคุณน่ะต้องมีความสุขแน่นอนในวันที่เขาได้เป็นตัวจริงของแฟนคุณอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานของ The Chariot เนี่ยเป็นอะไรที่แบบบอกได้ชัดเจนว่า มือที่สามบุคคลที่สามใช้ทุกวิถีทางจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดการยั่วการดูแลการใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรต่างๆนะคะ สร้างทั้งในเรื่องของให้คุณน่ะรีบจบกับแฟนเก่าเร็วๆ ทั้งยั่วให้แฟนเก่าคุณเองนะคะ รีบ จบกับคุณเก็บของเก็บกระเป๋าย้ายไปอยู่กับเขาให้เร็วที่สุดอืมนะคะแต่เชื่อไหมว่าสิ่งเหล่านี้มัน มือที่สามก็ทำได้จริงๆเพราะอะไรนะคะมีพลังงานห้าถ้วยแสดงว่าแฟนคุณไปแล้วเก็บข้าวของมาอยู่กับบุคคลที่สามแล้วนะคะแต่มันก็สื่อได้ว่าพอแฟนคุณไปอ่ะชีวิตคุณเริ่มดีขึ้นนะจากสามเหรียญเป็นราชาเหรียญนะคะทีนี้มาดูนะคะถ้าถามว่า แฟนเก่าคุณเป็นยังไงนะคะเขาปกปิด สิ่งที่เขาโกหกซึ่งตัวนี้มันก็เป็นสันดานของเขาอยู่แล้วอ่ะอืมพอมาอยู่กับบุคคลที่สามนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร Judgment กับอัศวินดาบนะคะ ซึ่งนะคะในช่วงแรกที่บุคคลที่สามแย่งไปนะคะมันเหมือนกับ เขารู้สึกว่า เขาได้ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ไปเป็นแฟนละอะไรประมาณนี้นะคะก็คือได้แฟนเก่าคุณไปเนี่ยนั่นแหละรู้สึกแบบเออชนะคุณนะสุดท้ายเขาก็ได้เป็นตัวจริงเขาคาดว่าเขาต้องมีความสุขแน่นอนเพราะเขาทำทุกวิถีทางแล้วนี่อะไรประมาณนี้นะคะแต่อย่าลืมว่ามีไพ่จัสมินขึ้นมาแสดงว่า มันเป็นในสภาวะที่บอกว่า คุณปลดปล่อยคนคนนี้ไปเพื่อที่จะให้คนคนนี้ได้รับกรรมเพราะคนเหล่านี้เขาน่าจะมีศีลเสมอกันนะนะคะมันถึงเป็นในจังหวะที่แฟนคุณน่ะยอมที่จะเก็บข้าวของเลิกกับคุณ ไปโดยดีไปอยู่กับบุคคลที่สามนี่นะคะ เขาไปอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ แต่เราต้องมาดูต่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปอยู่ด้วยกันน่ะ มันคืออะไรเอ่ยนะคะ ชีวิต ในความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นยังไงหลังจากที่ แฟนเก่าคุณก็เลิกกับคุณไปละ ไปเริ่มต้นกับบุคคลที่สามที่อยากจะได้แฟนคุณนักหนามาดูกันนะคะ พลังงานของ เด็กถือดาบ แต่เหมือนว่ามันจะไม่สนไม่ไม่มีความสุขนะ เพราะพลังงานเด็กถือดาบอะคนคนนี้ยังมีความระแวงนะ เขายังมีความรู้สึกว่าไปส่องโซเชียลคุณอยู่อะเหมือนกับไปส่องอะอืมนะคะ ทั้งๆที่มีพลังงานสามไม้เท้า คือเหมือนเป็นในสภาวะที่ เขาควรที่จะดีใจมีความสุขที่ได้แฟนคุณไปครอบครอง แต่เขายังไปส่องโซเชียลคุณอะ และที่สำคัญนะ มีพลังงานเก้าไม้เท้า ซึ่งเป็นพลังงานที่บอกว่าเหนื่อยค่ะ อืม เหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งสื่อได้ว่า เด็กถือดาบเนี่ย เขากลับไปส่องโซเชียลของคุณ เพราะเขาไม่มั่นใจ ในตัวแฟนเก่าของคุณ เขากลัวว่า จะย้อนกลับไปหาคุณนะคะ พลังงานสามไม้เท้าอ่ะนะคะ ถ้ามองดู ถ้าพูดถึงตัวแฟนคุณเองอ่ะ เขาไม่หยุดนะ เขายังมองหาคนอื่น นั่นสื่อได้เลยนะว่า คนคนนี้ไม่ได้จบแค่บุคคลที่สามนะ ก็ยังหา คบคนอื่นตอบสนองด้านกามารมณ์ของเขาไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เลิกกับ มือที่สาม ถามว่ามือที่สามกล้าเลิกไหมในตอนนี้ ไม่ค่ะ The Hangman นะคะ เป็นอะไรที่บอกว่า ทำอะไรไม่ได้ ต้องยอมรับชะตากรรม ในเมื่อพยก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าเป็นผู้ชนะที่แย่งเขาได้ไปจากคุณ แต่หารู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่แย่งคุณไปอ่ะ ถ้ามอง สื่อให้เห็นชัดเจนก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนคนคนเนี้ยเที่ยวไปขอส่วนบุญอ่ะ สัมภเวสีเหรอ เพราะว่าคือคนคนนี้คือแบบว่าพลังงานแฟนเก่าของคุณอ่ะ คือเขาไม่หยุดอยู่ที่ใครสักคนหนึ่งไงนะคะ เขาอาจจะมีบ้านให้กลับ ก่อนหน้านั้นก็คือคุณนะคะ ซึ่ง คุณเคยอยู่ในสภาวะที่คบแต่เขาก็ยังแอบไปมีคนอื่น มีความสัมพันธ์ทางกายกับคนอื่นอะไรประมาณนี้ พอคุณจบนะคะ ตัวแฟนเก่าคุณเองก็ยังไม่เลิกนิสัยสันดานนี้นะ ก็ไปทำกับมือที่สามนะคะ ไม่ได้เลิกกับมือที่สามนะ เพราะมือที่สามยังให้เงินใช้ เออนะคะ ยังเปย์ให้ ยัง ยังได้ผลประโยชน์จากมือที่สาม เพราะฉะนั้นเขาก็หาความสุขชั่วคราวจากคนอื่นไปเรื่อยๆ เหมือนสัมภเวสีเล่ร่อนน่ะ เออ นะคะ ขอความสุขไปเรื่อยๆ เหมือนขอกินไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังกลับมาหาคนที่ให้ผลประโยชน์เขาเป็นหลักอยู่ นั่นก็คือบุคคลที่สาม ตอนนี้พลังงานของบุคของบุคคลที่สามนะ คนที่แย่งแฟนเก่าคุณไป บอกได้เลยว่าทำอะไรไม่ได้ค่ะ ยอมรับกับชะตากรรมที่เขาได้ อดีตแฟนเก่าของคุณไปนะคะ เพราะตอนแรกเขารู้สึกว่าเขาชนะคุณ เขามองว่าเขาต้องมีความสุขไงเขาถึงยอมทำทุกทุกอย่าง แต่ The Judgment บอกแล้วเห็นไหมว่ามันเป็นวันที่บอกได้เลยว่าจักรวาลส่งคนที่ศีลเสมอกันให้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน นั่นสื่อถึงว่าอดีตแฟนคุณก็ศีลเสมอกันกับบุคคลที่สามนี่แหละ เนี่ยนะคะ มันเป็นพลังงานที่บอกว่าตอนเนี้ยนะคะ งานตัวนี้สื่อได้เลยนะคะว่าตัวแฟนคุณเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นคนที่อ่อนโยนอบอุ่น หรือ สร้างครอบครัวอย่างอบอุ่นตามที่บุคคลที่สามคิดแล้วสิ แต่มัน กลับกลายเป็นว่าคนคนนี้กลับกลายเป็นปีศาจร้าย หรือภาระที่เกาะกินบุคคลที่สามอยู่ หรือมือที่สามนั่นแหละ อืมนะคะ มันกลายเป็นว่าตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้ละ ต้องรับชะตากรรมไปนะคะ ตอนนี้มือที่สามก็ได้แต่นั่งร้องไห้นะคะ คือภาคภายนอกเขาอาจจะดูแกร่งดูเก่งนะ มือที่สามเนี่ยที่เขาได้แฟนคุณไปอะนะคะ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นอดีตแฟน ภาพลักษณ์ที่เขาทำให้คุณเห็นก็คือมีความสุขดี แต่แท้จริงแล้วนะคะ ตอนนี้คือทุกข์ค่ะ ยอมรับกับชะตากรรมที่แย่งของของคุณไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาได้ไปหารู้ไหมว่าก็คือปีศาจดีๆที่คอยไปเกาะเขากินอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้คือพลังงานที่มือที่สามเขากำลังได้รับอยู่นะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำที่ไพ่อยากจะให้กับคุณนะคะ คำแนะนำในสิ่งที่ไพ่อยากจะให้กับคุณเนาะ มาดูกันนะคะ อ้อ ราชาถ้วยนะคะ สิบดาบ ราชินีดาบ หกถ้วย หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่บอกว่าคุณได้หลุดพ้น ในจุดที่มัน เป็นพันธนาการของความรู้สึกของชีวิตคุณมาแล้วอะอืมนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ พลังงานหลักเลยก็คือเป็นพลังงานในส่วนของราชาถ้วย สื่อได้เลยว่าคุณได้ดึงความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณนะกลับมาแล้ว ว่าคุณได้หลุดพ้นแล้วอะยิ่งตอนนี้พลังงานของคุณเป็นราชินีดาบด้วย บอกได้เลยว่ามันเหมือนกับคุณบอกกับตัวเองว่าวันนี้คุณตาสว่างแล้ว อืม ตาสว่างที่ รู้สึกว่า ได้เอาคนคนนี้ออกไปจากชีวิต อืม ตาสว่างที่คุณไม่หลงคำพูดคำโกหก กับคนคนนี้อีกแล้วนะคะ พลังงานหกถ้วยกับหนึ่งถ้วยอ่ะมันสื่อถึงว่า ในวันเนี้ยนะคะ ในวันที่คุณแข็งแกร่งนะคะ คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะนะคะ ถ้ามีโอกาสใหม่ๆนะคะ คุณก็จะไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของความรักเหมือนกัน แต่เชื่อเถอะว่าในวันเนี้ยนะคะ มันเป็นพลังงานที่คุณบอกกับตัวเองว่า คุณมีความสุขในการกลับมาเป็นตัวของตัวเอง และคุณได้หลุดพ้นจากคนคนนั้นไปแล้ว คนที่เคยเกาะคุณกิน คนที่เคยนอกใจคุณ คนที่เคยโกหกทุกอย่าง ปกปิดคุณทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด วันนี้คุณได้หลุดพ้นจากคนคนนั้นแล้ว ปล่อยคนคนนี้ไปให้กับมือที่สาม ให้เขา รับผลกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณกลายเป็นราชินีดาบที่แข็งแกร่งทางด้านจิตใจนะคะ อ่อนโยนให้กับตัวเองนะคะ ที่สำคัญก็คือความรู้สึกคุณตอนเนี้ยนะคะ คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นในความรัก แต่รักครั้งต่อไปเชื่อว่าคุณน่ะจะรักอย่างมีสติมากขึ้นนะคะ เนี่ยคือพลังงานไพ่ที่สื่อถึงคุณนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ผลการกระทำนะคะ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เชื่อไหมว่าคนที่ชอบแย่งของคนอื่นไปนะคะ สุดท้ายแล้วอะนะคะ สิ่งที่เขาได้รับกลับคืน ในวันที่คุณเห็น คุณอาจจะเห็นเขาหน้าตาชื่นมื่นมีความสุขนะคะ อันนี้อาจจะเป็นภาพลักษณ์ในสิ่งที่เขาแสดงให้คุณเห็น เพราะไม่อยากจะให้คุณมองว่าได้ไปแล้วทำไมไม่มีความสุข หรือบางทีมันอาจจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงกำลังหวานนะคะ สองปีแรก สามปีแรกอาจจะดูมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นสื่อได้เลยว่า ผลจากการกระทำไม่ว่าชอบแย่งของคนอื่นนะคะ สิ่งที่มันได้รับกลับไปหาเขา มันก็คือเนี่ยแหละ ความที่ไม่ได้เจอความสุขอย่างแท้จริงตามที่เขาคาดหวัง เพราะว่าสิ่งที่เขาเอาไปจากคุณสื่อถึงการแย่งชิงไป มันเลยทำให้เขาได้รับความทุกข์เหมือนที่คุณเคยเจอมาในอดีต ซึ่งตอนนี้นะคะ มันเป็นวันที่คุณยิ้มให้กับตัวเองแล้วพูดในใจว่าขอบคุณที่เขาไป เพราะคุณจะได้ไม่เสียเวลาดึงคนคนนี้มาเกาะกินกับคุณอีก มันเหมือนกับว่าปล่อยสัมภเวสีไปจากชีวิตอ่ะ อืมนะคะ ให้ไปอยู่กับคนอื่น คนอื่นรับกรรมไปอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่สื่อกับคุณในคลิปนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย